มิตรภาพที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของตัวละครเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสีสันให้กับเรื่องราวทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยลูกล่อลูกชนและการยั่วล้อไปกับความอยากรู้อยากเห็นของผู้ชมได้อย่างยอดเยี่ยมออกแบบความวายป่วงให้กับฆาตกรรมครั้งนี้ได้อย่างน่าหฤหรรษ์ทั้งในแง่ของบริบทแวดล้อมของสถานการณ์และผลกระทบที่ส่งตรงถึงแต่ละตัวละครเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์และความยียวนกวนประสาทอยู่ตลอดทั้งเรื่อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับและภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Glass Onion: A Knives Out Mystery นักสืบเบอร์นัวบลองได้รับบัตรเชิญจากไมล์ส บรอนมหาเศรษฐีหนุ่มเจ้าเทคโนโลยีซึ่งกำลังจะจัดงานปาร์ตี้กับกลุ่มเพื่อนสนิทบนเกาะส่วนตัวของเขานะครับแต่แล้วก็เกิดคดีฆาตกรรมปริศนาขึ้นอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดเบอร์นัวบลองจึงต้องรับหน้าที่ไขคดีเพื่อตามหาฆาตกรตัวจริงให้ได้ ถึงตอนนี้ผมว่าคอภาพยนตร์อย่างเราๆเนี่ยคงจะพูดได้เต็มปากแล้วนะครับว่าไรอัน จอห์นสันเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่เชี่ยวชาญเหลือเกินครับในการพาผู้ชมเดินทางไปยังดินแดนที่คาดเดาไม่ได้ของภาพยนตร์แนวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบิดเรื่องราวของมือสังหารข้ามเวลาไปในทิศทางใหม่ใน Looper การพาภาพยนตร์พิมพ์นิยมอย่าง Star Wars The Last Jedi ไปสู่ความแปลกใหม่จนแบ่งผู้ชมออกเป็นสองกลุ่มอย่างชัดเจนครับก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะไต่ถึงจุดพีคในภาพยนตร์แนว whodunit เรื่อง Knives Out ที่ทำลายทุกทฤษฎีของภาพยนตร์แนวฆาตกรรมและก็กำหนดเส้นทางใหม่ๆของตัวเองขึ้นมาครับ ซึ่งเมื่อภาพยนตร์ภาคแรกประสบความสำเร็จในทุกด้านแรงกดดันอย่างมหาศาลจึงตกอยู่กับไรอัน จอห์นสันเมื่อเขาต้องสานต่อความยอดเยี่ยมและก็มาตรฐานที่สูงลิบลิ่วที่เขาเคยทำเอาไว้นะครับแต่แล้วไรอัน จอห์นสันก็สามารถร่ายเวทมนต์ของเขาได้สำเร็จอีกครั้งใน Glass Onion: A Knives Out Mystery เมื่อมองอย่างผิวเผินแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Glass Onion ก็ยังคงใช้เค้าโครงอันเป็นพิมพ์นิยมของภาพยนตร์แนว whodunit ที่ผู้ชมคุ้นเคยครับ ซึ่งมันก็ว่าด้วยการที่ตัวละครกลุ่มหนึ่งเดินทางไปยังสถานที่ปิดเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นในสถานที่แห่งนั้นจนนำมาซึ่งการไขคดีและก็การตามหาตัวคนร้ายนั่นเองครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งและทำให้ Glass Onion เป็นภาพยนตร์ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวก็คือการบิดเค้าโครงดังกล่าวให้มันเกิดความสดใหม่ในเชิงของรายละเอียดครับ ไม่ว่าจะในแง่ของรูปคดีเหยื่อจากคดีฆาตกรรมการวางบทบาทสำคัญให้กับเหล่าตัวละครรวมถึงมูลเหตุอันนำไปสู่โศกนาฏกรรมในเรื่อง ภาพยนตร์เริ่มต้นองก์แรกได้อย่างน่าสนใจนะครับโดยการให้เวลาไปกับการแนะนำกลุ่มตัวละครใหม่ให้กับผู้ชมได้รู้จักแม้จะไม่ได้ลึกซึ้งถึงปูมหลังหรือว่าต้นกำเนิดนะครับแต่มันก็มากพอที่จะทำให้ผู้ชมนั้นเข้าใจได้ถึงอุปนิสัยและก็ปมปัญหาของพวกเขา ความแตกต่างหลากหลายรวมไปถึงมิตรภาพที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของพวกเขาทุกคนเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการสร้างสีสันให้กับเรื่องราวครับแต่ในขณะเดียวกันทุกความขัดแย้งและการช่วงชิงผลประโยชน์กันระหว่างพวกเขาเนี่ยมันก็สามารถแปรเปลี่ยนเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุได้ทุกคนเช่นกันครับ การทำความรู้จักกับทุกตัวละครจึงเป็นดั่งการสะสมเบาะแสของรูปคดีที่แม้ว่าจะกินเวลานานพอสมควรนะครับแต่ด้วยมุกตลกรวมไปถึงวิธีการดำเนินเรื่องอันเฉียบคมเนี่ยมันก็ทำให้ทุกช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความน่าติดตามครับ ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเดินหน้าเข้าสู่ความบันเทิงหลักซึ่งก็คือการก่อคดีฆาตกรรมปริศนาบนเกาะอันห่างไกลนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าไรอัน จอห์นสันสามารถขยับขยายขอบเขตของความคุ้นเคยที่ผู้ชมเนี่ยมีต่อภาพยนตร์แนวต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์นั้นมันเลยเต็มไปด้วยลูกล่อลูกชนและก็การยั่วล้อไปกับความอยากรู้อยากเห็นของผู้ชมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังสามารถออกแบบความวายป่วงให้กับการฆาตกรรมครั้งนี้ได้อย่างน่าหฤหรรษ์ทั้งในแง่ของบริบทแวดล้อมของสถานการณ์รวมไปถึงผลกระทบที่ส่งตรงถึงแต่ละตัวละครด้วยเช่นกันครับมันจึงทำให้ Glass Onion เต็มไปด้วยอารมณ์ขันอันสร้างสรรค์และก็ความยียวนกวนประสาทอยู่ตลอดทั้งเรื่องครับ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือ Glass Onion สามารถประคับประคองอารมณ์รวมไปถึงทิศทางทั้งหมดของภาพยนตร์เอาไว้ได้โดยจังหวะการเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยมและแม่นยำครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการผ่อนหนักผ่อนเบาของเรื่องการสอดแทรกเบาะแสและการทยอยปล่อยข้อมูลของรูปคดีในจังหวะที่ถูกต้องการสร้างเสียงหัวเราะการเลือกเฉลยความลับสำคัญในจังหวะที่ใช่หรือกระทั่งการหักล้างทุกการคาดเดาของผู้ชมโดยการเฉลยมูลเหตุที่แท้จริงของฆาตกรครับ โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า Glass Onion สามารถสร้างอารมณ์ร่วมพร้อมกับฉุดลากผู้ชมไปในทิศทางที่ผู้กำกับภาพยนตร์ตั้งใจเอาไว้โดยที่ไม่ตกหล่นเลยแม้แต่วินาทีเดียวครับ สุดท้ายนี้นะครับประโยชน์ที่นักสืบเบอร์นัวบลองได้กล่าวเอาไว้ในช่วงต้นเรื่องครับว่าตัวเขากำลังวิตกจริตกับการถูกกักตัวในยุคโควิดและก็กำลังต้องการคดีที่เด็ดที่สุดในการลับสมองของเขามันกลับกลายเป็นประโยคที่สามารถนิยาม Glass Onion A Knives Out Mystery ได้อย่างตรงความหมายที่สุดครับเพราะว่าตัวหนังนั้นเต็มไปด้วยสีสันและความสดใหม่ที่ผู้ชมแทบจะไม่เคยสัมผัสจากภาพยนตร์แนวเดียวกันมาก่อน โดยส่วนตัวแล้วผมพูดได้เต็มปากครับว่า Glass Onion เป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้ภาคแรกอีกทั้งยังเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์และก็สามารถฉีกออกจากกรอบเดิมได้อย่างน่าประทับใจครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์นะครับ หากทุกท่านยังไม่ได้รับชม ขอแนะนำให้ข้ามไปก่อนนะครับ โดยประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Glass Onion A Knives Out Mystery ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การขยายผลประโยชน์ร่วมกันผ่านการโกหก ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ ตัวหนังเนี่ยเลือกที่จะชำแหละปัญหาสังคมของชนชั้นปกครอง ที่พร้อมจะโกหกเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองได้อย่างเจ็บแสบมากๆครับ โดยผมอยากชวนทุกท่านวิเคราะห์ถึงประเด็นดังกล่าว ผ่านการวางบทบาทของทุกตัวละครในเรื่อง ที่ล้วนแล้วแต่เป็นภาพสะท้อนของบุคคลที่มีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันออกไปในสังคมครับ ตัวละครแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ ไมล์ส บรอน นักธุรกิจหนุ่มผู้ร่ำรวยจากบริษัทเทคโนโลยี และเขาก็ได้คิดค้นสารให้พลังงานชนิดใหม่ของโลกอย่างเคลียร์ขึ้นมาได้สำเร็จครับ โดยแม้ว่าเคลียร์จะสามารถมอบพลังงานให้กับโลกใบนี้ได้อย่างไม่จำกัด แต่มันก็แลกมากับความเสี่ยงของผู้คนทั่วโลกด้วยเช่นกันนะครับ แต่เนื่องจากพลังงานนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนบนโลกต้องใช้เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจและก็เศรษฐกิจ ไมล์สจึงเล็งเห็นถึงผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับมากกว่าความปลอดภัยของประชาชนครับ ดังนั้นหากเราจะอนุมานว่า ไมล์สเป็นตัวแทนของผู้มีอำนาจเบอร์ต้นๆของโลกใบนี้ มันก็คงจะไม่ผิดนะครับ ขณะที่ตัวละครอื่นๆ ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นภาพสะท้อนบทบาทของเหล่าชนชั้นนำในหลากหลายวิชาชีพครับ ไม่ว่าจะเป็นแคลร์ นักการเมืองหญิงที่กำลังอยู่ในช่วงของการหาเสียง ไลโอเนล นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยี เบอร์ดี้ อดีตนางแบบสาวชื่อดัง ผู้ผันตัวมาเป็นดีไซเนอร์ และดุ๊ก สตรีมเมอร์หนุ่มผู้กำลังหาที่ทางของตัวเองในโลกออนไลน์ ซึ่งทุกตัวละครข้างต้นก็ล้วนแล้วแต่มีผลประโยชน์ร่วมกันกับไมล์สทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับทุนสนับสนุนการหาเสียง เพื่อแลกกับการเซ็นสัญญาเปิดโรงงานไฟฟ้า การได้รับเงินลงทุนในการสร้างแบรนด์เสื้อผ้า การได้รับทุนในการพัฒนาโครงการต่างๆ และการได้รับพื้นที่สื่อในการโปรโมตตัวเองสู่การเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังครับ การขยายผลประโยชน์ร่วมกันของพวกเขา เปลี่ยนให้มิตรภาพอันแน่นแฟ้น กลายเป็นการหักหลังอย่างไร้ความปราณีครับ เมื่อพวกเขาถูกบีบให้หักหลังแอนดี้ หุ้นส่วนและผู้ก่อตั้งบริษัทร่วมกันกับไมล์ส แอนดี้นั้นยึดมั่นในความถูกต้อง และเป็นเพียงคนเดียวที่มองเห็นถึงอันตรายของธุรกิจพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นของไมล์สครับ เธอคัดค้านธุรกิจนี้อย่างหัวชนฝา จนเธอเนี่ยถูกบีบให้ต้องเดินออกจากบริษัทของตัวเองครับ โดยน้ำมือของเพื่อนสนิททุกคนของเธอ โดยที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้สนใจด้วยซ้ำนะครับว่าสารให้พลังงานภายใต้การผลิตของไมล์สนั้นจะปลอดภัยจริงหรือไม่ครับ ขณะที่ตัวละครหลักของเรื่องอย่างนักสืบเบอร์โนบลองก็ถูกแทนค่าในฐานะผู้ผดุงความยุติธรรมที่เลือกจะยึดมั่นในระบบแล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างไปตามกระบวนการที่ถูกต้องนะครับแต่สิ่งที่น่าเจ็บปวดก็คือแม้ว่าเขาจะสามารถตามหาความจริงได้ทุกครั้งแต่ด้วยช่องโหว่ทางกฎหมายมันก็กลับทำให้ความจริงเหล่านั้นถูกฝังกลบดินได้ภายในพริบตาครับ ขณะที่อีกหนึ่งตัวละครที่ถูกสอดแทรกเข้ามาได้อย่างเจ็บแสบมากๆก็คือแดรอลคนธรรมดาที่บังเอิญไปอยู่ในเกาะแห่งนี้ด้วยนะครับผู้ชมเนี่ยสามารถอนุมานได้เช่นกันครับว่าเขาอาจจะเป็นตัวแทนของชนชั้นกลางที่ไร้ซึ่งอำนาจในการต่อรองแล้วก็เป็นได้เพียงแค่ผู้สังเกตการณ์พร้อมกับต้องยอมรับทุกการตัดสินใจของชนชั้นปกครองโดยที่พวกเขาไม่มีทางเลือกครับทั้งๆที่ชนชั้นกลางนั้นเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากทุกการตัดสินใจของชนชั้นปกครองครับ สุดท้ายนี้สิ่งที่ภาพยนตร์เรื่อง Glass Onion สะท้อนออกมาได้อย่างชัดเจนก็คือทัศนคติของเหล่าชนชั้นสูงที่พร้อมจะแผ่ขยายอำนาจรวมไปถึงทวีเงินทองของพวกเขาออกไปอย่างไม่สิ้นสุดนะครับ รวมถึงยังคิดแต่วิธีที่จะปกป้องอาณาจักรของตัวเองเอาไว้แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วก็ตามครับ ในทางกลับกันพวกเขาไม่เคยคิดที่จะแบ่งปันทรัพยากรของตัวเองให้กับโลกใบนี้และไม่ได้สนใจถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชนชั้นที่ต่ำกว่าตัวเองเลยนะครับตราบใดก็ตามที่พวกเขายังคงมีอำนาจและก็ได้รับการยกย่องเทิดทูนด้วยเงินในกระเป๋าพวกเขาก็พร้อมที่จะโกหกเพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองต่อไป ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่แปดคะแนนครับ บทหนังของ Glass Onion เต็มไปด้วยความชาญฉลาดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเรามองมันในฐานะภาพยนตร์ฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็พร้อมจะจูงจมูกเราไปทางนู้นทีทางนี้ทีจนทุกอย่างเนี่ยมันเดาแทบไม่ออกเลยนะครับในขณะที่การแบ่งน้ำหนักให้กับกลุ่มตัวละครนั้นก็ทำได้อย่างสมดุลมากๆดีไม่ดีนะครับผมว่าบทภาพยนตร์ของ Glass Onion เนี่ยอาจจะถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ตามรอยภาพยนตร์ภาคแรกก็เป็นได้ครับ ในส่วนของงานสร้างนั้นผมขอให้ไว้ที่แปดคะแนนครับนอกจากงานด้านภาพที่สวยงามรวมไปถึงงาน production design ที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้คะแนนด้านงานสร้างของภาพยนตร์สูงถึงแปดคะแนนก็คือการตัดต่อครับโดยการตัดต่อของภาพยนตร์นั้นสามารถประคับประคองอารมณ์ของผู้ชมไปได้ตลอดรอดฝั่งรวมถึงยังเลือกช่วงเวลาในการผ่อนหนักผ่อนเบาและการเฉลยปริศนาทุกอย่างออกมาได้อย่างแม่นยำมากๆครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับแดเนียล เครกยังคงทำหน้าที่ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง กับบทบาทนักสืบสมองเคืองที่พร้อมจะเรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชมอยู่ตลอดเวลาครับ ขณะที่คนที่โดดเด่นจนขโมยซีนได้ทุกครั้งที่ปรากฏตัวก็คือจาเนลล์ โมเน่ การแสดงของเธอนั้นสามารถมอบมิติให้กับตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เช่นเดียวกันกับเอ็ดเวิร์ด นอร์ตันที่ยังคงยอดเยี่ยมเสมอเมื่อได้รับโอกาสปล่อยของทำให้โดยภาพรวมแล้วเนี่ยทีมนักแสดงของ Glass Onion แข็งแรงและก็มีเสน่ห์มากๆครับ ข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ เมื่อมองจากความเป็นภาพยนตร์ฆาตกรรมแล้ว ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าตัวหนังเนี่ยจะสามารถพูดถึงปัญหาเชิงสังคม การเมือง และชนชั้นออกมาได้อย่างแยบยลขนาดนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทุกอย่างเดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ประเด็นที่หนังต้องการนำเสนอเนี่ยก็ยิ่งจี้ใจดำผู้ชมมากขึ้นเป็นทวีคูณครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ ว่ากันตามตรงก็คือผมชอบภาพยนตร์ภาคนี้มากกว่าภาคแรกนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวหนังเนี่ยดึงให้ผมอยู่กับเรื่องราวได้ตั้งแต่ต้นจนจบ แม้ว่าเราจะรับชมมันบนสตรีมมิ่งซึ่งพร้อมจะโดนองค์ประกอบแวดล้อมเนี่ยแย่งสมาธิให้หลุดจากเรื่องอยู่ตลอดเวลาครับ แต่ด้วยลีลาการเล่าเรื่องที่เด็ดขาดของภาพยนตร์ มันทำให้ผมเนี่ยละสายตาจากหนังไม่ได้เลยครับ แล้วก็ถูกลากถูกจูงไปทางนั้นทีทางนี้ที ตามที่ภาพยนตร์เลือกจะพาเราไปอยู่ตลอดครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Glass Onion A Knives Out Mystery ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ เจ็ดจุดหก คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Glass Onion A Knives Out Mystery นะครับ สามารถรับชมได้แล้ววันนี้บน Netflix ครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel Blockdit รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับ หากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ